กล่อง control อย่างดีประกอบให้เรียบร้อย
ใส่เป็นปั๊มไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ แต่ละเดือนเพิ่นกระจายค่าไฟประมาณพันกว่าบาทเลยค่ะ
ในกรณีที่พี่น้องบ่เคยมีความรู้บ่ได้เป็นงานสร้างติดตั้งบ่เป็นนะครับ อยากให้น้องโฟกแนะนำพี่น้องนะครับ
ในส่วนของตัวนี้ครับเข้ากับติแถมไปให้นำ
สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่เฮ็ดสวนเกษตรอยู่ใส่ปั๊มไฟฟ้าค่าไฟแพงอยากหันมาใส่โซลาร์เซลล์นะครับ ทาง JJR เขาก็มีบริการนะครับผม ตัวนี้นะครับอ่าที่ใส่อยู่ตัวเก่าจะเป็นปั๊มไฟฟ้าค่าไฟแพงแห้งนะครับ เพิ่นก็อยากเปลี่ยนมาใส่โซลาร์เซลล์ก่อนใส่ค่าไฟ สองพัน สามพัน บาท หันมาใส่โซลาร์เซลล์เป็นระบบ ดี ซี นะครับหนึ่งระบบบ่ต้องเสียค่าไฟพอบาทเลยสองปีเฮาก็คืนทุนหลังจากนั้นเฮาก็ใส่ไฟฟรีไปตลอดนะครับ
หนึ่งจุดห้า แรงสามแผงนะครับพี่น้องแผงละห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เย้ คือกว่านี้ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่บ่อบาดาลของลูกค้านะคะบ่อบาดาลตัวนี้เพิ่นใส่เป็นปั๊มไฟฟ้านะคะก็ใส่ในการเกษตรเนี่ยแหละค่ะ แต่ละเดือนเพิ่นก็จ่ายค่าไฟประมาณพันกว่าบาทเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็อยากเปลี่ยนเป็นปั๊มไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ ติดตั้งเทื่อเดียวนี่ค่ะก็ได้ใส่น้ำยาวๆเลยค่ะบ่ต้องเสียค่าไฟอีกเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังที่จะดึงปั๊มตัวไฟฟ้าขึ้นมานะคะก็เพิ่นจะเปลี่ยนเป็นเป็นตัวปั๊มโซลาร์เซลล์นะคะ
ตอนนี้บ่าวนิวก็อยู่กับสร้างครับ ช่างโฟกนะครับน้องโฟกครับ ในกรณีที่พี่น้องบ่เคยมีความรู้บ่ได้เป็นงานสร้างติดตั้งบ่เป็นนะครับ อยากให้น้องโฟกแนะนำพี่น้องนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเอา
อ่าครับผมในส่วนของชุดติดตั้งเองครับสิ่งที่ลูกค้าต้องเฮ็ดไว้ครับผมก็คือในส่วนของโค้ง ครับผมโค้งมาตรฐานครับ ความชันความสูงขององศานะครับผมที่อยู่ตั้งแต่สิบสองถึงสิบแปดองศาครับผมส่วนค่าครับความยาวขันเป็นสามแผงสีอยู่ประมาณสามเมตรแปดสิบครับผมที่ต้องเฮ็ดเพื่อไว้ในการใส่ตัวยึด ของตัวแผงน้ำ ครับผมส่วนความกว้างครับที่ประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรครับผมในระยะนี้ที่สามารถใช้งานได้เลย ครับผม หลักๆมาตรฐานของโครงครับผมก็เอาตามคิดว่ามันมันโค้งครับขนาดเล็กตามใดก็ได้ ครับผมแต่ก็ให้เฮามั่นใจว่ามันสิอยู่ ครับผม แผงโซลาร์เซลล์ครับผมสีมีขวให้สองขวก็คือขวบวกครับที่เป็นหัวแหลมตัวนี้ ครับผมกับขวลบ เวลาว่างครับผมฟังสูงก็ให้เอาสติ๊กเกอร์ครับว่างให้มันถือขางครับผมเขาก็จะได้กลับด้านกัน
เอาตัวหนังสือนี่ไว้ทั้งทึ่ง
แมนครับ
ครับผม อันนี้ต้องอยู่ทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอามา
ในการวางแผงแรกครับผมสติ๊กเกอร์ ครับผมให้ตัวหนังสือมันถูกต้องแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นข้างเทิงอันนี้จะเป็นข้างล่างครับส่วนแผงต่อไปครับก็ให้ว่างคือกันเบิดเลยทั้งสามแผงหรือไปชุดสี่แผงก็ว่างแนวเดียวกันสี่แผง ครับผมเพราะหัวตัวนี้มันสีล็อกครับผมไก่กันเสียบกันทั้งแผงครับเราจะวางแผงในด้านเดียวกัน ครับผมเสร็จแล้วครับ การต่ออนุกรมจะเป็นการเอาขั้วบวกเข้าขั้วลบ ครับผม
ซุปคล้ายๆครับเพิ่นเพิ่นเป็นแจ็คเนาะ
ครับ แมนครับผม
ง่ายๆ
ครับหัวมันสีฟิกกันเลยครับตัวนี้คือกัน ครับผม ในจุดนี้ที่เหลืออยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับครับผมก็จะเป็นขวบวกกับขวลบคือกันในส่วนตัวนี้เข้าตีเอาเขากับตู้เพราะเข้าว่างแผงกันเรียบร้อยแล้วครับผมในส่วนของตัวนี้ครับเข้ากับติแถบไปให้นำซึ่งตุ้มนี้ก็คืออุปกรณ์ตัวยึดสำหรับแผงนะครับ ก็สังเกตตัวนี้ครับผม อ่าที่มีอยู่สองแบบครับ ตัวนี้ครับที่เป็นตัวยึดขอบแผงครับผม ก็ที่เป็นสี่ตัวครับขอบแผงบนล่างครับผมทั้งสองฝั่ง ครับผมเข้าที่ใส่คู่กับน็อตตัวสัน ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็นระวางแผงครับผมเข้าที่ใส่ตัวนี้ก็เป็นบนล่างด้วยกันครับเข้าที่ใส่คู่กับน็อตยาวในการล็อกแผงครับ ในส่วนของตัวนี้ครับจะเป็นสายที่ต่อระหว่างจากแผงครับผมเข้ากับตู้ control ครับสังเกตดูครับผมในส่วนของหัวมันจะมีทั้งสองแบบเลยทั้งสองสี ครับแต่ว่าในส่วนของตัวนี้ เวลาใส่ครับผมแนะนำให้ดูที่ ข้างในของนี้ก่อน สายแดงจะคู่กับสายแดงครับผมสีเหลืองจะคู่กับสีดำ ครับผม แล้วเราก็มาเลือกครับผม สังเกตหัวข้างล่างครับอันนี้จะเป็นสายสีเหลืองนะครับก็จะคู่กับสีดำต้องใช้หัวนี้ ครับผม
ซุปเข้าไปเลย
ครับผมอันนี้ก็เสียบให้แน่นเลยนะครับอ่า
อ่า
ครับผม สีแดงครับก็จะเป็นตัวนี้ อ่าครับผมทีนี้จะเหลือสองหัวนี้ครับผมสองหัวนี้ก็จะเข้ากับตัวแผงครับผมที่จะเหลือไว้ด้านซ้ายกับด้านขวา ครับผมอันนี้มันจะฟิกไว้แล้ว ครับผมไม่ต้องกลัวว่าเราจะใส่ผิด
โอ้มาโอ้ ตัวเป็นเดือยนี่ต้องไปซุปกับตัวเป็นหู
แมนครับผม
โอ้จังไดก็บ่ผิดแน่นอน
แมนครับ
นี่เนาะนี่เนาะ
แมนครับผม
ตัวนี้สิเป็นหูเด้อพี่น้องนี่อันนี้สิเป็นหูตัวนี้มันก็สิเป็นเดือย นะครับซุปใส่กันเลย อ่านี่เนาะ
แมนครับ
ง่าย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  อ๋อดังแก๊กนี่แสดงว่าเขาแล้ว
แมนครับผม
อ่าไป
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนระบบของสายแผงครับผม
ถ้า ครับ ถ้าในกรณีที่ต่อสายผิดเพิ่นสิช็อตเพิ่นสิระเบิดบ่
ในส่วนของกรณีที่เราต่อผิดจริง ๆ ครับผม ตัวกล่องจะไม่ทำงานครับผมก็จะเป็นระบบตัดของมันอยู่แล้ว ถ้าเราใส่ผิดขั้ว ครับผม
บ่มีบ่มีการไฟดูดไฟช็อต
แม่นครับผม
บ่ต้องย่านเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณนี้ครับ
<laughs> ไปหลังจากนั้นเราก็หย่อนปั๊มบ่
ใช่ครับผม
อ่าบัดนี้
ปั๊มซัมเมอร์ Handuro แรงเคิงนะครับปั๊มตัวนี้สิบห้าคิวดูดเลิกได้หกสิบเมตรต่อสายไฟให้อีกห้าสิบเมตรครับพี่น้อง
นี่วิธีการผูกอยู่แน่นอนแม่นบ่นี่ช่างโฟก
อยู่ครับอยู่
ว่า
ครับ
การยันปรับนั่นบ่ครับ
ครับผม ยาลาบีครับซอยเฮเราสามารถใส่ได้ง่ายขึ้นครับ ที่นี่ช่วงมันดูดไปแล้ว มันก็สิดูดไปเลยเฮ็ดให้มันเอาออกยากนำแน่ ครับ
เทปพันเกลียวนี่เฮาเฮาพันแค่ตรงปั๊มแม่นบ่ครับ
แม่นครับหลักๆจะเป็นตัวแรกกับตัวสุดท้าย ครับผม
อืม ตัวนี้ถ้าจระบีอย่างเดียวนะครับนอกของมุนได้เลย
แม่นครับ
คือตัวนี้จะสร้างจะย่อนลงประมาณจักเซนครับ
อ่าบ่อนี่ลึกอยู่สามสิบกว่าเมตรครับผมสามสิบสองสามสิบสี่เมตรสิย้อนอยู่ประมาณหกเซนครับ
เซนแม่นบ่ตัวนี้ให้ความรู้ อ่าเกษตรกรเพิ่นได้บางคนเพิ่นเข้าใจว่าการหย่อนต่ำหย่อนลึกหย่อนตื้นนี่มันจะ ข้อดีข้อเสียต่างกันจั่งใดนะ
อ่าครับผมหลักๆนะครับ ปริมาณการหย่อน ที่ขึ้นอยู่กับน้ำครับผม คัน แนะนำ ก็ลองเทียบกับปริมาณบ่อเฮาก่อนครับผมสมมุติว่าสามสิบกว่าเมตร เฮาก็หย่อนตั้งแต่ประมาณเจ็ดเซนแปดเซนประมาณนี้ครับบ่ให้ใกล้กับพื้นแห้ง
มันก็บ่ต้องเลิกแห้งแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ถ้าบ่ถ้าบ่เฮาตื้นน้ำเฮาหลายจังซี่เฮาก็บ่ต้องหย่อนเลิก
แม่นครับผมแห้งตื้นก็แห้งแห้งครับ ปริมาณน้ำแห้งหลาย
หลายๆคนเพิ่นเข้าใจว่าการที่หย่อนปั๊มหย่อน เลิกๆนี่มันจะแห้งบ่แม่นนะครับ
อ่าบ่แม่นครับผม
เพิ่นเข้าใจว่ามันจะแห้งอะ
ย้อนเลิกกันน้ำขาดซื่อๆครับ กันน้ำเฮาบ่ขาดก็ย้อนตื้นได้
ตัวนี้มีข้อดีพร้อมเราบ่ต้องกังวลเรื่องน้ำขาดแล้วก็ปั๊มมันสิไหม้
แม่นครับผม
อันนี้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่บ่มีเวลาต้องเสียแบบว่าบ่ได้อยู่สวนจังซี่เปิดทิ้งไว้น้ำขาดนี่บ่ต้องบ่ต้องย้าน
แม่นครับ
เปิดได้เลยนะครับ
ในการย่อนนะครับบอแนะนำให้ย่อนถือสายไฟครับผมสายไฟเป็นตัวลำเลียงซื่อๆ ส่วนตัวดึงหลักๆจะเป็นทอกับเชือกนะครับ อย่าดึงสายไฟโดยตรง
สายไฟนี่ให้ย่อนอ่าให้ให้มันย่อนย่อนไว้ก่อนนะครับบ่ให้มันตึงแฮงอันย่อนย่อนท่อนี่ระหว่างย่อนนิ้วครึ่งกับย่อนสองนิ้วนี่มันจะแตกต่างกันอะไรเพราะว่าปั๊มที่ย่อนลงไปตัวนี้มันเป็นตัวตัวอ้วนออก
อ่าครับผมในการลดทอครับ ที่เป็นในส่วนของการเพิ่มแรงดันครับผมครับเพิ่มความลึกในการย่อน อันเป็นสองนิ้วตัวสเปคมันก็จะมีเสียงไว้อยู่ครับว่าย่อนลึกส่ำใดได้น้ำจะคิว ครับผม
ก็คือยิ่งยิ่งเขาใส่ท่อน้อยน้ำมันยิ่งจะพุ่ง
แม่นครับผมแต่ว่าขอแตกต่างกันก็คือ ปริมาณน้ำกับที่ต่างกันครับ สมมติว่าสองนิ้วมันได้น้ำอยู่สี่คิวในระยะย่อนซ้ำกัน แต่ว่านิ้วเครื่องมันก็สิได้ปริมาณน้ำที่น้อยกว่า แต่ว่ามันก็ได้ความแห้งครับ
เอาง่ายๆก็คือจะเฮาแบบหดต้นไม้แม่นบ่เฮาบีบสายยางจังซี่
แม่นครับ
ถ้าเฮาบีบบีบสายยางสิน้ำมันก็ส่งไปไกล แต่ว่าถ้าเฮาบ่บีบน้ำมันก็จะออกหลายเนาะครับ
หลังจากเข้าย้อนปั๊มเรียบร้อยครับผมก็เลือกหูใดหูหนึ่งครับผมแล้วก็ถอดเข้ามาเลย อันนี้จะเป็นสายปั๊มครับผม สังเกตในสายปั๊มครับ ผมที่มีมาไข่ครับผม ครับ ดับเบิลยู วี ยู ครับผม อ่า ก็ต่อเขาตรงเลยครับ ตามสีหรือตาม mark เลยก็ได้ ครับ ผมว่ามี mark ไข่แล้วเราก็ต่อตามสีเลยก็ได้คือกัน
ขาวใส่ขาว
แม่นครับขาวใส่ขาวดำใส่ดำน้ำตาลใส่น้ำตาล ครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของการต่อสายปั๊มครับผมก็จะแค่นี้เลย เรียบร้อยครับ
นี่นี่ก็คือทั้งหมดทั้งปวงแสดงว่านี่พร้อมใช้แล้ว
แม่นครับผม
ไฟก็มาอยู่นี่แล้ว
แม่นครับ อ่ะเดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติมอันนี้ที่เป็นสายกาวครับ สายกาวที่ครูว่าแทงกาวตัวนี้ แทงกาวตัวนี้ให้ตอกจำดินเลยครับ ครับผมในการใส่งาน ตัวนี้ที่เป็นกันฝ่าผ่าครับ อ่าลองสังเกตมาครับตัวนี้
ครับ
ครับหลักๆครับ เวลามันมีฝาลงตัวใหญ่ที่ลงหมองอื่นนะครับมันไม่ได้ลงของแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงที่ลงหมองอื่นแล้วสีแฉลบเขามาก ก็ตัวนี้ครับที่เป็นตัวป้องกันแรกครับผมวิธีสังเกตว่ามันเสียหรือว่าเสียครับ หรือว่าฝาลงหรือยังก็มันจะมีช่องสีขาวครับ คันมันเปลี่ยนเป็นช่องสีแดงก็แปลว่ามีฝาลงไปแล้ว ครับผมถามว่าสามารถใส่งานต่อได้บ่ใส่งานต่อได้เลยครับ แต่ว่าขัดฝาลงอีกรอบนึงอุปกรณ์ต่อไปก็ที่เขาติดตู้เลย ครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นตัวกันครับ
อ๋อเพิ่น
ระดับแรก
ซอยป้องกันได้
แมนครับผม
โอ้
อาจจะลองเบื้องหน้าก่อนก็ได้ครับ
บ่ธรรมดาเด้นี่ พุ่นน่ะความแห้งครับพี่น้อง นี่คือชุดปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงสามแผง แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์สามแผงนะครับนี่พุ่นน่ะ โอ้ ออกเต็มพอเลยเนาะ
แมนครับ
สุดยอดเลยครับนี่ ถือว่าเพิ่นออกปกติบ่สังคม
อันนี้ถือว่าออกปกติครับหันย้อนในระยะซ้ำเนี่ยครับผมปริมาณน้ำก็เต็มที่แนวนี้เลย
ครับ โอ้ มามื้อนี้ไอ้ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ เอา ฝากช่องทางการติดต่อแล้วกับโปรโมชั่นครับพี่น้องอีกเทื่อนึงนะ
ครับผมตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ แรงเกิงสามแผงนะครับแผงแผงโมโนฮับเซลรับแสงสองด้านพร้อมนะครับผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจอ่า Facebook เจ เจ อาร์ โซลาเซลล์ไลน์กับ เจ เจ อาร์ โซลา นะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า สี่ หก เก้า สาม ครับ
ครับ ชุด หนึ่งจุดห้า แรงนะครับพี่น้อง
ป้าพี่น้องแบบเพียงเลย คุณน่ะ
โอ้ย
แรงเคิงสามแผง
แบบนี้ แม่นค่ะ
อู้แห้งแห้งพี่น้องตื่นใจหลาย คุณน่ะ ที่เปิดอยู่สองสามหัวครับตัวนี้เปิดพร้อมกันสามหัวแบบแห้งเลย สติ๊กเกอร์ รถสวนกล้วยนะครับ แห้งหลาย
บริษัท จงเจริญโซลาร์เซลล์ จำกัด